วัดีแล้วนี่เนาะถ้าบุห็นเด็กคิดห่เนาะไปใช้ี่ไหมตู้คำก็อยากมาหาแม่จอนอยู่เนาะแต่ว่าไปหน้าแต่เศร้ากับคำเมื่อนี้กับเว้นได้เมือนอย่างนั้นไหมประมาณสี่โมงแรกเนาะเพื่อมาหอดกับหาหกโมงอย่เดยวพี่น้องเลยเพื่ออาบน้ำอาบในปกติตื่นมาตีห้าหกโมงออกไปโรถเพราะว่าเราผ้าเราไปดำเลยเดี๋ยวมันสีแดดเนาะเหน็ดแหงเลยมันห่อนพี่น้อง Đây cái hết xuống đen Cả ma Đây Đủ cả cây chỉ bớt nạm leo Cây bớt nạm Cả bớt tốt cả khi bớt đó Đang thùng, Cả những sầu sực tà Thì hẹn cả khứ nhau đây lại nó Làm nhau đây Bí đồng người ok bí nó Mình cả Khám mượn này hay mẹ tròn bày hà nâng khảo nạm Hết dù hết kinh ảm nạm ảm nay nó อ่าบุรุษคนายเมื่อยบือมือไปจักเหมือนี่เนาะเมื่อยยอู่เราเป็นอยังดอกเนาะอ่าพวกเข้ามาหากระมือเตยพิดนาะเอยเวียคอยพาไปหาหมอีบีคนนี้ไข่ช่างมือลูกโบมาเจียมเขยคิดฮอดจมบหาเตยพิดลายนี่แหละจมหาตุตุคำนี่เลยโอ้ยไปใส่เต้ไปเลยเนาะเขาบอกไปใส่เต้บอกคำไปใส่เต้กูไปหาแม่แม่ไข่กุปะห่อจู แม่คนไอยหอดคำจะจ้อยลููักกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูเพื่อนเบอร์ทุกคนทุกทางมาว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองยูทู e ตุกคามบรนซุอง,องเ้ย าพบมาพ่อกับตุกคร์มวันนี้น้องพี่น้องเนาะขึ้นมาแต่ดำไฮตำนานลกกล้าว้ายดำมาอื่นพี่น้องเลยกะแวะมาอัปเดตเดีว่ามายินดีกับเ,เจนจอนเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ตั้งเฮือนคือว่าอีกสองมือสร้างแก้วอาสิขึ้นมาอ่าสั่งให้เนาะก็มาขึ้นโคง้งหลังคากะติดตามจากช่องทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเลยว่าเห็นแล้วก็ดีใจน้ำเพิ่อนลายเนาะก็เลยมายินดีมาแสดงความดีใจน้ำที่เพิ่นได้เฮือนพี่น้องเลยเนาะ อ่าทางเมจอนพี่น้องแต่มากก็มีทางพ่อเพชรน้อยนะก็บาบอยเนาะเป่นยังนั่งคุยกันอยู่ทุกท่านก็วชิ้นเก่าน้ำย่าพี่น้องเลยเนาะกมาคำในมาหนีิพี่น้องเลยก็ฝากไปเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ทุ๊กขามในเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทุ๊กขามในคลิปต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทุ๊กขาฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องเก่าสิเป็นยังไงไปกลับไปคุยครับอ่าเมจอนเนาะอมาหนิกลับมาครับเบาสบายดีเนาะ เรากรอบแชนแนลครับกรอบแชนแนลแมนเป็นได้ช่องเดียวช่ <c oughs> องบินแล้วที <c oughs> ได้ไปตั้งช่องนีบเนาะนีะ่เนาะคือว่าคือว่าช่องบินนะช่องจักเป็นจะได้หรอก <c oughs> เอาเนาะพี่น้องเพิ่นกะมาเห็นาทางทีมงานตนู๊คัมเนาะหรือว่าเห็นเชียวนี่แหละเนาะมาดำนาซอยกตเห็นเลยว่าคิดอยากเห็ดอยากสัง่งยูทูบน้ำเนาะเพราะว่าอยู่บ้านทางเพิ่อนมีแต่ไ่ได้เห็ดอย่างพี่นอ้องมีแต่ว่า ปลูกมันนั่นเฮ็ดนาคือกันเนาะทานั้นฝนบ่มียังบ่ทันได้ตกยังบ่ทันได้กล้าเนาะแต่ถ้าได้ก็โทรมาาตุคําขึ้นไปซอยเนาะอ่าตุคําขึ้นไปได้ลงมาได้เนาะขึ้นไปซอยกันทลพี่น้องเอ้ยก็คิดอยากเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดได้ประมาณจังมื้อ2มื้อ2มื้อมื้อี2เนาะอ่ามื้อี2เพิ่นก็ลงลงคลิปไปคลิปบ่2คลิป หาคลิปหาคลิปเนาะมีคลิปน้องมะนาวน้ำพี่น้องเนาะเผื่อเพิ่นก็ดีใจพี่น้องที่ว่ามี FC ติดตามเนาะแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจมาจากช่องทุกครัเพิ่นก็ดีใจแต่ว่าเป็นอะไรบินว่นี่เรียนตัวต้นใหม่เนาะเพราะว่าตาจะรู้ว่าพี่น้องบินพวะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะโอ้โหกลางหดังกำลังคุยกันอยู่ครับสีอันเด็บริเวณเทียนนิถาเนาะบ่าวกอบเส้นเหลวกำลังถาก็ได้หรือว่าเจ้าชีถ่ายไว้น้ำก็ได้อ่ะกองจกะมี มือนี้เฮาสิสไปตูดไผมือนี้ <c oughs> บ่ฮู้บ่ฮู้เนาะอ่าบ่เป็นหยังพี่น้องก็คือมีอ้ายเนาะอ้ายฮักเพิ่นมาแต่ไทยกะเพิ่นว่นนาให้มผลิตนำแน่เนพิ่นมาแต่ไทยเนาะอยู่อยู่บ้านนี้เน,น,นี่ยเดี๋ยวถูกคำสิแวะไผลิตนำเพิ่นจักหน่อยนึงเนาะตูเนาะอ่าเพื่อว่าไปยามหรือว่าไปต้อนเนาะพี่น้องไปต้อนขนมมาแต่ไทยไปโอเคพี่น้องบ่ว่าอะไรเนาะเดีถูกคำมือสิกับกล่องเลยล่ะอ่านาะพี่น้อง โอเคพี่น้องเลยเนาะมากับอ่าินดีผู้เองอนชานเพผันเนาะผู้พี่น้องเลยป๊อมตอนแรกคือไปเสียหลังเลยเนาะไอพี่น,อน้องเจิ่นบักใหญ่ผู้หน่ะเนาะโอผู้พี่น้องเลยดีใจนนะเนาะเข้าไปอ่าแม่จอแม่จอนเนาะเพื่อดำหน้าแล้วหรือเปล่าพี่น้องเป็นได้ผู้ป๊อมดามดุญเลยเนาะแถวนี้กัป้า มาคำใน,นเด้อพี่น้องวันนี้เพราะว่าพากขึ้นมาแต่โลกาเนาะเตี่ยมไม้ดำไม่อื่นเออเนาะโอ้พี่น้องเลยเอาสบายดีพี่น้องสบายดีพอแฝดน้อยเออาก็ศสบายดีมาบ่อยได้ไหมพี่พี่ทำได้เหม,มืนอมนนี่แม่หางขึ้นแต่โลกากแฝดน,น้อยเลยอากามายินดีน้ำพ<อ>ึนคือว่าเห็นเป็นตังเสาต่า,ง,าตงอย่างเลยเนาะยินดีน้ำพึนบอกแม่ เหมือนในชาแนลแมนถ้าได้กําลังทีถ่ายบ่คือเร็วเลยนี่เร็วเร็วอุเร็วแล้วอันนี้บอสอ๋ออะไรสิอสิถ่วงอยู่เนาะพี่น้องถ่าได้ตู้ซื้อนี่โอ้อันนี้กัดทางเอสซี่เป็นซื้อมาให้เนาะพี่น้องโอ้ยทางควาไทหมนละอ่าดีดีดีเนาะประมาณสองพันกว่าบาทโอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องเนาะได้ใหม่แต่คอยเฮ็ดมาเลยนี่เห็นบ่สจะเห็นคอยบอนี่ดีใจได้โปรเฟสตกันไม่ว่ามีนคนแพงหรือว่าซัพพอร์ตแบบว่า เป็นอุปกรณ์ถึงไม่องมือแบบนี้นะแม่นแมนเนาะดีใจดีเนาะว่าจัดใจแท้เลยเดียวนี้ได้ลายอ่ะได้บอคำแมนแมนเอาเชิญบอกคำลมกับำม่จอดจ่อเนาะโอเคเนาะแต่สิมืออะไรบ่โดยอ่ะจะออกก่อนโดยโอเคอ่ะสบายดีเนาะโดยแม่นพี่น้องเนาะแม่นความพอแฟสเนาดีใจพี่น้องดีใจตู้ค้ำกันยังดีใจเนาะอ่าที่ว่ามีเอฟซีอ่าสปอร์ตเดอว่าสนับสนุนไม่ห้องไม่หักว่าเงินค้ำให้ใส่เนาะยังดีใจพี่น้องเป็นแบบ เนี่ยทักสิว่าดีใจจังไหนเนาะไปที่ว่าเคยมีความมุ่งสูงนี่อาจสิหุพี่น้องเลยปะบ่อบอะไรแม่จอนไวในกว่าสิอาบน้ำ <c oughs> อ่ะสบายดีแม่จอนสบายดีว่ะคัมเลยเป็นยังไงดำหน้าแล้วหรอบ่อบกะม่มีน้ำมุมมีน้ำเลยขิดฮอดบระมาณตู้คัมอยู่บ่อนี่กะขิดฮอดอยู้ม่มีปัญหาดำหน้าคือกันเลยดำหน้าแม่จอนเลยกะบ่ได้มาเนาะเลยกะเห็นกะติดตามแต่ ในคลิปทีมงานดูอ่าต hm. ิดตามม่จอดโอ้เม่จอดในฮือนใช่คือว่าสีเห็ดหลังมีน้อยว่ะก็ฮึแล้วก็นำผุยพอเห็ดแล้วเห็ดจะเห็ดเงินหลังใหญ่ค่อยฝอยแบนนอนน้ำเจิญเทินเลยบบบนี้เนาะเลยโอ้เป็น <um> ผู้ใหญ่ทางไหนนี่ไงผู้ใหญ่ทางบ่อวียงโอ้ทีว่าสมทุกของมาซอยเนาะโดยบ่อวียงเนาะโอ้ดีใจดีใจถือคือคบบนเลยบ่บแบบนี้เตรียมคือนอนบ่หรือว่าอะไรนี่จะ คนนั่งจีสั่งคนนั่งจีสั่ง,มงมไม,ม,งม้อยู่ไม่มีไม้นั้งสั่งไม้สั่งไม้คือแบบครบไปเลยบ่พร่อหรือว่าเง,างาินทุนที่เฮ็ดนี่บ่เวียงเฮ็ดผู้เดียวแหละไปเลยบ่เดี๋ยว่ายังอยู่กับคนนันสิเฮ็ดไปเบิดเลยแล้วพูดจากเลยห้องน้ำก,ก,ใใก็ใกล้เฮือนเลยแต่ว่าคอยเฮ็ดไปเนาะโดยอ่าแต่ว่าคอยเฮ็ดไปพี่นอ้องเอ้ยอ่าดีใจนําดีใจนําน้องแดงไม่ได้มาหาบ่บ่อแต่ที่โฮโชฮ่าบางมรื่องนี้คือเห็นอ้าวๆเพิ่นมาหาจะบอก โอ้พูดมาอย่างเงินอ่ะมาเจียมลานเพลินโอ้มาเจียมลานเพลิน,นมาหาเจ้าน้ำดูอืมโอ้จุคำบุญมากอะ่ะที่ตามคลิปกับทีมงานหรือว่าอ่ายูทูปในไลน์ส่องมาถ่ายเราเพียงรอบดูอยู่หน้าพูดแหละจุคำกะบดมให้ดมหน้าดูกะยังอีเด้ออะไ้หมูมาซอยเนาะพ,ะ<ด>าพะี่น้องดู่เหมนมาซอยทางนี้พูดแหละเรี่ยวมันนี้ว่าโดนดาหน้าเจ้าเนี่ย มันไม่แล้วมัมีน้ำจุดจุดมือนี่คือจุดมือนี่ดูพวกที่กระดาตลอดชีวิตนี่างดำตลอดแต่ชีวิตเนี่ยมัมีน้ำกับบ่ได้ดำมือนี่แน่นอ่ะดยโอ้เดี๋ยวพนตกดอกเดือนหกเดือนเจ็ดเดี๋ยดีเงินแม่จองกระดังมากไงน้องพี่น้องตอนแรกคิดว่าเฮือนดองแดงชิเลวก่อนเนาะดูแตวเฮือนดองแดงมีปัญหานิดหน่อยพี่น้องเอลยเนาะ อ่าทางหน้าบ่าวหน้าสาวหน้าสะใภ้ยังเพิ่นบ่เข้าใจยังสักอย่างแหละเนาะทุกคําก็บ่ฮู้คือกันมีแต่ว่าให้กําลังใจเบิดทั้ง2คนเนาะอ่านี้แหละพี่น้องเอ้ยคนเฮามันบ่คือกันเนาะไม่จอเนาะดูนี่แหละไม่จอเลยคมดีด้นี่ม่จอเนาะดูคมดีของเจ้านี่แม่เาะม่จอเป็นคนดีพี่น้องเอ้ยเป็นคนดุคนมันอีก เห็นเพื่อนมาเยี่ยมกันมื้งนะโอ้โหเรามานะมาเยี่ยมลานเราเด็พายลานน้ำรินพี่โบก็โบแล้วมาแล้วมาจากพี่ก่อนแล้วมาจากพี่ก่อนแล้วแล้วก็ฉิดมันเจ็บลานแล้วก็ฉีดมือเลยอืมแล้วมาหาเจ้าก่อนด้ยแล้วหูพรเจ้าหนีเนาะโดาวยแล้วก็แล้วก็มาจากพี่ก่อนแล้วก็ฉิดมันเจ็บลานแล้วก็แล้วก็ฉีดมือโอ้โด้วดย ตอนแรกเราคิดว่าเจ้าจะพูนบ่อได้วันีงน่งดูกีแล้วไปทีที่แล้วว่ะคอยจูบพูนอ๋อเจ้าเราบรรทุกบ่อจะมาหนิบอรเราบระทุกอะไรเทเลที่หไหนดูเอาเรื่องราวนี่เนาะเป็นแนวนี้พี่น้องคือเจ้าใหญ่มาอยู<ด>่นี่เป็นบรรทุกเดยพี่น้องทางปอนางแดงเลยดูอ๋อคนก็คิคดว<ด>่าห<ด>ลานลูกหลานเพูนยังยืมเจ้าเนาะดูโอ้อน่อยเป็นนัปีนี่แล้วบ่มีโชว์ไปบอกแล้วว่านี่จากกันแหละ ล้วจังค่อยจูหันแล้วบัดนี่คนีจากกันไม่แห้งเลยบินจากกันแล้วแล้วถือมาปอกกัน oh. แล้ว i̇şte อ่ะโอ้โหแ้วนี่เร้เก็นหมูหู้อือเป็นอ่าวอ่ะเนานะโดยทางนงแดงเนี่ยทางพ่อเพิ่นเนาะโดยเพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่จรครับอ่านงแดงเด <sh arp ort> นีเ่ยแยกกันแล้วโดูอือเพิ่นฮู้นําไผนี่เนาะฮู้นํานง ในห้องน้ำลายผลลายผลบอกรังแดงนี้โดยโอ้เราทวมาดินน้ำาจากเนาะดวยือว่าเราขึ้นมาหาก็เราถามบ่เดี๋ยวเราบล้านว่าเราบะมุนจูกบไพบะเอาจูไปเดียวบะเอาเราะแม่มเนื้อ่าเอาแม่เขาช่งแล้ว่ะเออเอาคุูบะมุกมคุ้มคคบอกคุ้เราะแล้วคู้บอกคู่เราะ เราก็ขึ้นมาเลยเรากะล้วก็เราก็ขึ้นมาเลยแล้วกแเราก็ต้มโมคูแต่ป้าบุญฝูจูใกล้กับต้มโมคูช่ำล้าอะคอยมินนี่จากกันนะแต่เราก็นังหายช่องแตกอยู่นะป้าบุญนะ่ยเรากะเป็นแบบนี้เรวอะคือว่าปอกกันนี่แล้วอะคือว่าปอกกันเรา,าอะตอนมานะทงมมไมด้คูเรื่องเลยโ,โดยทางนุ่มนุน่มูเรื่องเลยเสียชีวิตนะคอยจูน้ำจูน้ำลูกก้อนเราอะเป็นแบบนี้น่ะคอยว่าพผีก้อน แนวก้าชงเด้คุยก็นน้ำข้าฉกกันเลยเข้ามาจากคลอมแล้วนะคะเขาแก่มาเว้ากันเด้แพากับมจากกลับพากับจากเอาอจะแก่ก็มาเว้าน้ำคือกันเว้าวกันแต่ว่าพี่น้องทั้งทั้งพอทั้งพอน้องแดงน่ะมาได้มาก็มาใส่ป่าเรียบร้อยแล้วกจูนใกล้เปิดเนี่ยแล้วป้าก็ให้จูนต้องจูนลูกกอนว่าเออเขาว่าจะให้อยู่เขากับมาป่าเนี่ยคนนี้ข้าชงไดเขาหาเชื่อชงชีวิตพี่ อืมคังนาบ่าวเพิ่นน่ะเนาะโดยน่ะบ่าวบะร่อยนะบ่โดยอ้าวเนาพี่น้องเอ้ยเรื่องาวนีบ่มีใครพร้อมดอกเนาะแต่เพิ่นส่งมาเนาะเพิ่นส่งมาขอก็รมาอแต่ว่าพี่น้องทงนั้นมันบ่ฮู้เลยโดยพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้อืถ้าฮู้ก็เพิ่นก็สิขึ้นมาจกมื้อ้เนาะฮู้เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาบ่ให้ไปกเนาะโดยโอบ่ยมันก็อยู่ใกล้กันอยู่เนาะมันได้เป็นไปได้ดเพิ่นมาคุยกเพิ่น าอยากให้กลับไปบ่อเรือได้ๆก็ให้เพิ่อนแต้เขากลับคืนนะคะเราบอกกลับแล้วก็โศกเละว่าอาเลยว่าอากับอากับอาชงอาละชองคนเนาะผมเองไหมผมมาชองคนเลยโอ้เพิ่นอยากให้เจ้ากลับแล้วเนาะโดยแต่ถ้าเขาบอกกลับแล้วปาดนี่เขาเขาเนี่ยกับพี่ชีเขาก็จำเป็นจะได้เขาเนี่ยทีเขาเนี่ยกลับมาได้เขากลับมาอยู่กับพ่อกับแม่เนาะโดยเขาอยู่กับแม่เขาก็ทีใจอยู่

สบายใจเนาะนี่ดูว่าสิขวใจอยู่จักบ่มีเรื่องราวมากมายให้ไปใส่ต่อไปให้อยู่ใส่ก็อยู่เนาะโดยนี่แหละพี่น้องเอ้ยวันนี้แท้ๆนี่ใหญ่มานี่ตื่นอนเทียงน้อยเนาะโดยนอนเทียงน้อยนี่คือเนาะเอ้ยอ่าบ่ได้มีผ้ากระจงกระจาดงเลยเนาะโดยมีแต่น่ๆเลยโดยอ้าพี่น้องเอ้ยเป็นวัดตคําเป็นวัดอีกแล้วพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เอาถือว่าเปลี่ยนเรื่องคุยมันผ่านไปแล้วเนาะแม่จอเนาะมันเป็นอดีตแล้วเนาะเดี๋ยวนี้คือปัจจุบันคือจุดพัตต์เฮาก็ได้เคยใหม่แล้วหัวใจนั้นมีช่อยอยู่โดยโดยเปนชาวพุนกายคอปล่อยแม่ชงฝากเงินคอได้ใช้อยู่คอยใส่สมพอใหญ่ใจดีอย่างแล้วเขาก็โดยโดยนี่เนี่ยน้องพี่น้องความดีอียังก็ตามเนาะพี่น้องยังก็ตามแพ้เบิดแพ้ความดี ต่ใจคนนี่พี่น้องใจคนนี่กันยังเพ่เลยญานทุกคำกับ<น>่านทุกคำนี่เรื่องนั้นนี่ทุกคำในญานคือกัน่นานความดีอย่างอื่นทุกคำกระทามา่านบอกกับก่าญาอกเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อขับกรรมอยู่เดีว<น>แล้วก็มาทับกรรมสั่งบุญบารมีไว้เนานะแต่ว่าคนเราในญานความดีทุกคนพี่น้อง่านแต่ความดีคนเรามีจิตสำนึกทั้งนั้นเนาะไม่จอเนานะ นี่แหละพี uh oh ่น้องความดีแต่พนกับทวิตนะพนก็บรรยายยุยบอกไอ้แม่พนน่าใจดีค่ชีวิตนะพนก็ดีอยู่โอ้โหช่างเราอะคือวันนีจากกันแบบนี้แล้วอะโอ้โหจูบกันก้อนเราอะเออพ่นกับเบิรงอยู่เนาะพ่นกับเบิรงอยู่เนีพย่นกับเบิร์นพ่นกับเบิรงจิบไอเวียงอ่ะแล้วแม่พ่นกับเบิรงอยู่อ้าวเราอะถึงแบบนี้ช่างคุอวันนี้จากกันแบบนี้แล้วอะ โอ้แล้วว่าจิตใจจริงเลยแล้ววะามือปืนใหญ่น่ะไอฝอยเป็นแล้โกูแล้ววะแต่กูนังคิดหอดลูกเอ้ยกูนังคิดหอดมึงอยู่แล้ววะาเออแบบนี้ใครเป้าสีบุกบดเชือกแล้วว่ะโดยคือนี่แมนหักพองหักว้าเนาะโดยแมนก็ดีพี่น้องเขาเขาไปกะตั้งแต่เขาไปสัมภาษณ์พีดยังกะแล้วก็หักแพงอยู่เนาะ นุ่งดอกน้องแดงครับเพียงเจ้ายูเราก็เข้ากันดีนะเข้ากันอยู่เจ้าก็เลี้ยงอยู่เนาะเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะเขาก็เลี้ยงเต้นหน้อยก็เจ้าใหญ่เออเลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่ผมตั้งแต่แม่เป็นเด็กกันเนาะด้วยถ้าจะไปสร้างครอบครัวกันจนอยู่มาฮอดถึงปัจจุบันนี้เนาะจนมีครอบครัวเดี๋ยวมีเวลามีครอบครัวพี่น้องจนมีครอบครัวก็คือว่าครอบครัวแหละเนาะถือว่ายูทูบหน่มาถ่ายเนาะแต่ก็เนี่มันเป็นอดีตเนาะไปจรเนาะมันเป็นอดีตไปเลย มีแต kind of kind of ่เฮาเหตุปัจจุบันให้มันดีที่สุดอะไปชิบวอลจังเลยกระสางพี่น้องไปชิบวอลจังเลยกระสางเฮาเห็นนาทีของเขาไปหลุดน้องไม่จอดเนาะก็จะดั้มนาไปชิบวอลได้ยังไงดั้มนาถึงก็เล้่านุ๊กแม่แล้วน้องเล้วกันุ๊กนั่งอยู่แม่เฮาเฮาบุคคลเรื่องแบบอดีตที่ผ่านมา เนาะแม่จอนคุยเรื่องแบบอ่าเฮฮาสรุปสนานมีแต่หอยยี๋มทีกวนเนาะอ่าคือที่สีแดงไี่รู้เลยไอ้คือหอยจากเขากินไปแม่ตู้คั้มนี่แม่จอน้ำหน้ากินแต่เอาไม้ดำหน้ากินแล้วพออิ่มท้องพอพอให้มันบวกกินอย่างอะไรแม่จอนแต่ก็ลงไปดำหนาโลกระให้หน้าให้หน้ากะ ถ้าเฮาบ่โลภรือว่าเอาแบบพอเพียงก็พอกินก็ได้ยังบ่เมื่อยเฮานแม่เจ้าเนาะคือเฮ็ดนากได้แหละสบายๆแต่คนเฮาพี่น้องคือว่าได้มันต้องมีหลายก็อยากเฮ็ดหลายเนาะฉพากินซาว2มึงก็เดือแล้วอ่าพอกินอยู่ดอกเฉพาะครอบครัวที่น้อยคนได้พี่น้องเอ้ยแต่คนเฮามีหลายเฮ็ดหลายก็ดีเฮ็ดได้ก็ดีขายนําดิ เนก็ขาดพื้นขาดไปกาได้ข้าวเจ้าชายเขบคขั้วเลยพี่น้องเอหคือบ้านเฮากระหูเนาะได้ๆโมบีพี่น้องเองทำนี่ใครแน่นำพุไน้ยอนเนาะนั่นยิงจะกินแรงมือนี่โมบีเด้อโจฮีเด้อโมบีเรากินได้อแต่มีเขาเอี้ยงอยู่เขาจะซื้อปิีนไก่มาเขากินแล้วก็เช้าแล้วก็กินนี่แล้วนเปรีแล้วก็กินนี่มาเวียงนะพ่อมือเราจะมากินนี่ว่ามือเน่ะ มากินอยู่มากินจะดีบ่โดยโอ้ยเสร็จตุก่มและเสา็มเลยบ้านจังมุกเรามาน่ะก็ช่วยหน่อยโอ้เวลากินนะนะเวลาเรากินน่ะดยก็ช่วยพูดแล้วให้กินไม่จอดนะพี่น้องสิมาตูดมเาเยี่ยงนะนะพี่น้องเนาะนไปจอดโดยเออคือได้ยินข่าวว่าอีกสองมือเป็นบาสิมขึ้นหลังคานิด้วยโอ้อีกสองมือเนาะพี่น้องสร้างแก้วคนสร้างแก้วคนที่มานอนทีนี่โอ้เนาะพี่ว่าตุ่มอะไรบ่ นอนนี่แล้วนี่เทียงนออเจ้านอนนี้โอ้ดีจมเออแม่แม่มันจะแร้ววเนาะเลยมอนแล้ววัแมนดูแลแหละแมนแลดีับห้องน้ำเลยโอ้ห้องน้ำให้เซ้งนะไมบอแม่บอกคนนะเลยเยี่ยมโตดีดีพี่น้องดีใจนะเงจอดเด้อเดี๋ยวนเลยคุณว่าเห็นห้องน้ำแล้วมก็สช่งกอกตอโอ้ ทักชูบนี่แล้วเอาเี้ตนนี้กระดิ่งปล่อยแม่แล้วเบาดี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 ใจน้ำดีใจน้ำเนาะดีใจน้ำไม่จอนเอ้าไม่จอนดับหน้าบ่มันเหี้บมันได้ดำบันได้ดำดับน้านั่นดับหน้าหายเดียวมมีน้ำเออมันมือบ่มันนี่ทีมงานมาหาอะไรมันมือบ่ก็หลายอยู่หลายคนบ่ดีใจบ่ดีใจตุ๊กขามาเนี่ยมัได้ใหายแล้วบ่ดีใจลุดมาบ่ดีแล้ว นี่เนาะถ้าโมหินนี่ได้ดนนขีดหอดเนาะไปใช้ี่อดลายมือิตู้คำก็อยากมาหาเมจอนอยู่เนาะแต่ว่าไปหน้าแต่เศร้นนากับคำเมื่อนี้กลับเว้นได้เมือนีอย่างได้มาเลย,ยประมาณสี่โมงแรกเนาะเพื่อมาหอดกับาห่างหกโมงเลยแหลพี่น้องเลยเพื่ออ,อาบน้ำอาบในปกติตื่นมาตีห้าหกโมงออกไปโรถเพราะว่าเขาพาไปดำเดยเดี๋ยวมันสีแดดเนาะเดยแหงเลยมันหอดพี่น้องแต่ก็เห็นได้ช่วงแดง cả ma nên lại đủ cả cây chỉ bớt nạm leo cây chỉ bớt nạm cả bớt cả khi ba bớt lại nhưng thùng nhưng cái cả những sòng sập tà một tốt ít thì hẹn cả cứ nhau đây lại nó làm nhau thôi người à, ok bây nó cả khám mượn này hay mẹ tròn bày hà nương khảo nương nạm hết dù hết kinh ám nạm nó อ่าบ oh evet pues ุตรคนลายมือมือยุตรเมื่อลไปจักมัอนี่เนาะมือเราเป็นอย่างดอกเนาะอ่าเพ่กเขามาหากระมือใตยพิดเนาะเอยเวียคอยพาไปหาหมอที่มีคนนี่ไข่ช่างมือลูกผมมาเจี๊ยมเอยคิดฮอดจมหาเตยพิดลายนี่แหละจุมอาหารตุตุคัมนี่เลยโอ้โหไปชายเต้ไปเลยเนาะเขาบอกไปใชาเด้บอกคำไปใชาเด้กูปปหาแม่แม่ไข่กุปปะคิดอดจุ่ แม่คนไข้หดคำจะจ้อยหลูมมีมหาเลยแม่ไข่เป็นแรเช้าหรบบอือบ่ดีขึ้นแล้วเช้าแล้วดีดีนอกจากเคยไปในวิทย์เราเคยประกวดเขาว่าให้กินน้ำมาอะไรวาคอยได้เป็นไข่เลดเหนียวโอ้แม่แมนต้องกินน้ำมาอะไรร่างกายห้เขาขาดนา้ำมันจะทำให้เขาแบบบวชสบายลด,ดยแม่แล้วแม่แล้วตัวข้าม็รู้สึกว่าขาดนา้ำาบกเลยคอยกินน้ำดิอ่ากินน้ำมันก็กินไว้มันก็แค้นเนาะเขาให้เบียกมือเขาต้องคอยกนิน นั card, ่นแหละ่อจะคิดฮอดคือกันท ah, okay. ุกคามมือที่ทอดแต่ว่ากับเบิร์ดในคลิปอยู่มีตุซิตุไซตุเดนทีมงานปัรจุกมาอัปเดตเมนบอกนั่นแหละทุกคามกับเบิร์ดอยู่อ่าเบิร์ดอยู่เบิร์ดอยู่เนาะอ่ะโอเคเ็บอกห้งามเราพี่รองน้องห่างบอกห่างมวลมวลอาจจะไปเล่นมาใหม่ได้ไปจอดเด้อเดินเองก็เปมีอย่างมาฝากดอกพอมาแต่หน้าเนาะเดินเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างอ่ะโอเคไปจอดสบายดีอ่านทำไงเด้อโดย ไปน้องกับพี่น้องเลยเนาะชิบะไปดินน้ำไอหักก่อนเช็ดหน่อยหนึ่งเอาการพี่น้องงั้นอยู่ดีมีแห้งบันนี่น้องไม่จอนเนาะอ่านีโชคมาโชคมามีเจอคมเฮงคมอ่าบาดเจ็บบาดไข้ได้บาทนี่พี่น้องเลยเนาะโรคดภัยแต่เจ็บเป็นธรรมดาพี่น้องเลยโอเคพี่น้องตุ๊กค้ำกับขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูอเพื่อนเบุตทุกคนทุกทานที่เข้ามาครับชมคลิปของตุ๊กค้ำตั้งต่ต้นจนจบแล้วก็บอกกดขาวโฆษณาของตุ๊กค้ำไปกับขอบุญขอบคุณในหลายพี่น้องเอลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตุ๊กค้ำก็คือสสสิดดกก่่ตัววาาาาคบบยยีี